เราย่างหมูกินอย่างเดียวเลยไหม
พี่ตุ่นนี่ค่ะ นี่ อันนี้อ่ะ นั่งลงค่ะ ตุ่นนั่งลง นั่งลง
ลาเต้อะไร
อ้าวแล้วใครอ่ะ ใครอ่ะ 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 คนเนี้ย คนนี้จะกินค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเกี่ยวกาด
เกี่ยวกาดมาก โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยพี่ว่าผ่านแรงแล้วนะ
ผักยังไม่มาเลยครับ
เกลือเกลือ
คนนี้ล่ะคะ คนนี้ล่ะคะ คนนี้อะไรก็ได้ค่ะ
ไปพลิกถ่านก่อนไหมเสียดายมันจะ
คนนี้อะไรก็ได้ค่ะ
มันทำอะไรไม่ได้ถ่านมีเยอะมากค่ะ
คนนี้ล่ะคะ คนนี้ต้องกินให้ได้ต้องกินตลอด
ฝั่งให้ตรงนั้น สีดำลงข้างล่างโอ้โหพัดลมใช้ได้
ย่างเลยแล้วกัน
ย่างเลยวะ
เขากินหมูกระทะกันลูก หนูกินไม่ได้ค่ะ
อยากได้ผักอะไรไปเอาหลังบ้านก่อน
หนูกินไม่ได้นะคะ อ่ะ รอกันสองคน รอว่า เขาจะให้เรากินไหมนะ หนูหิว
ไม่พอ ไม่พอหรอก
วางอันนี้แล้วมันจมเลย